เก๋เก๋ เก๋ เล่นตามจังหวะฟุตบอลเลย เล่นไม่ได้ทุกคู่ ไปไปพี่หมูขยับ มึกจะไปมึกซ้าย ปีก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 โอเคพอ เดินเดิน เดินเดิน
ขึ้นไปพี่ไม่ได้ขึ้นไปแค่นั้นเองเออ
กลับมาพบกันในครึ่งเวลาหลังครับ วี ไอ พี Super Rising กับอพิมลศรี ครึ่งหลังนี้อพิมลศรีจะบุกจากขวาไปซ้ายนะครับในจอท่านผู้ชม เชิดชาย เชิดชายเชิดชายยังล็อกอยู่มาที่หมูทีละหมูทีละเติมขึ้นมา ครอสเลยหรือเปล่าเปิดเข้าไปครับลูกนี้ โขกทิ้งครับไม่ได้ฟังจังหวะผู้รักษาประตู บอกหมายเลขหกสิบแปดเปิดออกไปทางขวาอีกทีหนึ่ง ยิง ชนคานครับโอ้โหลูกนี้ แม่ลงมาบุกได้น้ำได้เนื้อดีเหลือเกินนะครับครึ่งเวลาหลังเปิดมาที่ทางฝั่งอพิมลศรี เปิดมาดักไม่ได้ครับ อพิมลศรีล็อกเข้าใน ได้ยิงหรือเปล่า ไม่แน่ใจว่าโดนสกัดหรือเปล่า น่าจะไม่โดนใครครับกรรมการให้เป็นลูกตั้งเตะจากเขตประตู โอ้น่าเสียดายเหลือเกิน
ของธนกรเพิ่งมา
สายเตะคือหลังไม่ดีครับลูกนี้หลุดไป ไรซิ่ง ล็อกเข้าในครับเข้าขวามาจิ้มมาให้เพื่อนล็อกเข้าขวาอีกทีหนึ่งถ่ายมาอีกทีหนึ่ง ยิง ตรงตัวพระสิทธิ์ครับรับไม่ยากลูกนี้ บุกกลับแล้วเหมือนกัน ประจักษ์ออกซ้ายมาทีละ ทีละกลับไปที่ประจักษ์ลูกนี้ลึกไปหรือเปล่า ประจักษ์ไม่ตีครับลูกนี้ ตะวันไม่อยู่แล้วจิ้มมา แม่ กรรมการจับเป็นลูกล้ำหน้าครับของทางฝั่ง สมเด็จนะครับ เป็นการวิ่งกลับมาเอาบอลจากตำแหน่งล้ำหน้านะครับผู้ช่วยผู้ตัดสินให้สัญญาณ ล็อกเข้าในมาโอ้โหมาแล้วครับรวดเร็วดีเหลือเกินโดนแซะด้านหลังยังไปได้อยู่ ล็อกเข้ามาทางซ้าย แม่ต้องย้อนกลับหลังมาอีกครับ เปิดเลียดขึ้นไปสวยทีเดียว ก็ยังขึ้นหน้าไม่ได้ครับต้องวนกลับหลังมาอีกทีนึงอ้าวครับเติมขึ้นมาแล้ว ประจักษ์ประจักษ์ไต่เลียดไปแล้วกรรมการว่าไงครับ แม่ เช็คได้ดีครับกำพลกับ ณัฐกรนี่วิ่งขึ้นมาเช็คล้ำหน้าครับทำให้ โอ้โหกองหน้าของทางฝั่งอพิมลศรีต้องขอโทษเพื่อนเลยครับเพราะว่า น่าจะตัวเองเข้าใจว่าเช็คดีแล้วนะครับผมสำหรับชัยพร ณัฐกรเปิดมาครับไปทางซ้าย บอลตกออยมนศรีดักไว้ได้ เป็นลูกทุ่มนะครับของทางฝั่ง Rising จะได้ทุ่ม
ผมต้องกรอกรายละเอียดเข้าใจไหม
สนามวันนี้นะครับก็ร่มรื่นชุ่มฉ่ำนะครับมีสายฝนก่อนแข่งเล็กๆน้อยๆมาครับเชิดชัยอีกครั้งหนึ่ง เชิดชัยโปร่งมณีเติมขึ้นมาแล้วนี่ทีละมาแล้วครับหมูทีละวิ่งไม่มีหมดครับ ห้าสิบกว่า โอ้โหจะเตะแต่ลอดวางขาเข้าไปเลียดขึ้นมาควายขึ้นคืนมาไม่ดีครับ โดนดักไว้ได้ เบิร์นเร็วเลยครับแต่ว่าโดนดักไว้ได้ครับออยมนศรีแย่งกลับมา เปิดไปทางขวาเหมือนกันอามีโอกาสโยนเข้ามาครับ ลูกนี้ เชิดชายปงมานี่ เปิดเข้าไปโดนโขกทิ้งอีกโดย ณัฐกรนะครับสวยทีเดียว ลูกนี้จับบอลลั่นออกไปครับสำหรับทางฝั่งสมเด็จ ทุ่มเร็วมาที่ประจักษ์ ประจักษ์เปิดเข้าไปลูกนี้โดนโขกทิ้งมาอีกโดยกำพลแม่เซนเตอร์เหนียวแน่นเหลือเกิน ยังได้อยู่ครับออยมนศรีเติมขึ้นมาอัศกุล อัศกุล อัศกุลอัศกุลเปิดซ้ายมาอีกทีนึงเชิดชายไม่ถึงครับโดนดักแล้วแทงทะลุขึ้นมาอ้าวแล้วก็แต่ว่า ลึกไปครับวัชศิลป์ ตามมาเอาไว้ได้ประจักษ์ ประจักษ์มาที่หมูทีละอีกทีนึง หมูทีละคืนมาให้กับเชิดชายอ่าครับเชิดชาย เปิดซ้ายสวยทีเดียวครับ บอลโขกกลับมาไม่ดีครับไปติดหมายเลขห้าครับสุจิต อุดมพงศ์สุจิตเบิ้ลขึ้นมา ดูนะครับ ลูกนี้ปั๊มกันครับกับ สมเด็จนะครับแหมมีการเหยียบกันเล็กน้อยกับประจักษ์ กรรมการพานุวัฒน์ให้เป็นลูก ฟรีคิกของทางฝั่งอพิมลศรีครับ ยังหนึ่งประตูต่อศูนย์อยู่นะครับเริ่มมาในครึ่งเวลาหลัง ท่านที่เพิ่งเปิดเข้ามาชมนะครับ ในขณะนี้ท่านกำลังชมฟุตบอลมีล่าครับณสนามพัฒการสปอร์ตคลับในรุ่นอายุ ห้าสิบ ปีขึ้นไปนะครับเป็นการพบกันระหว่างทีมอพิมลศรีกับทีม วี ไอ พี Super Rising เปิดกลับเข้าไปทีนึงครับอพิมลศรีก็ยังดูโขกทิ้งออกมา ยังได้อยู่แม่เปิดครึ่งหลังมานี่อพิมลศรีบุกอย่างคึกคักทีเดียวครับ และได้บุกอย่างต่อเนื่อง โยนเข้ามาอีกทีนึงยังดักไว้ได้อยู่อีกนะครับสำหรับทางฝั่ง กองหลังทางไรซิ่ง มาที่ประจักษ์ประจักษ์คืนหลังมา นันทวัฒน์นันทวัฒน์ เปิดขึ้น จิ้มไปขุกขิกกันหน้าประตูได้ครับอพิมลศรี มีโอกาสไม่ได้ครับ มาที่สามสิบเอ็ดครับหมายเลขสามสิบเอ็ดเปิดจะให้ตัดหลังแบ็คไม่ได้ครับ ไรซิ่งก็ยังไม่สามารถได้อย่างต่อเนื่อง ลูกนี้สีนันทศักดิ์ออกไปคว้าไว้ได้ครับสำหรับทางฝั่งไรซิ่ง กรรมการ เรียกนักเตะของทางฝั่ง ฝั่งไหนครับ อพิมลศรีนะครับแหม ดูเหมือนไม่มีสนับแข้งนะครับแต่ว่าถุงเท้าตกลงมาครับเลยมองเผินๆเหมือนไม่มีสนับแข้ง กรรมการพานุวัฒน์เช็คแล้วนะครับว่ามีนะครับ แหมไม่ได้นะครับโดย การจัดการแข่งขัน โดยสมาคมกีฬาฟุตบอลอาวุโสไทยนั้น มีความจำเป็นนะครับในเรื่องของอุปกรณ์ป้องกันและอุปกรณ์ ชุดแข่งขันนั้นจะต้องครบตามกติกาสากล นะครับ เพราะว่านี่คือรายการที่ขึ้นตรงต่อสมาคมกีฬาฟุตบอลอาวุโสไทย ซึ่งเป็นกีฬา ฟุตบอลอาวุโสที่เรามีการจัดการแข่งขันในระดับชาติและระดับโลกด้วยนะครับ และเร็วๆนี้ในปลายปีก็จะมีการแข่งขัน ฟุตบอลอาวุโสไทยนะครับ ในรุ่นอายุ ห้าสิบ ปีที่ เกาะสมุยนะครับปลายปีนี้พฤศจิกายน ก็ติดตามชมกันได้ครับอ่าลูกนี้อาจารย์กรรมการพานุวัฒน์เป่าฟาวครับ ครับ หมายเลขสิบสองทำฟาวนะครับสมเด็จ ขึ้นมาใหม่ประจักษ์แหมล็อกหลบไปหนึ่งคนสวยงามทีเดียวประจักษ์ เปิดไปทางขวาครับ โยนเข้ามา จับบอลไม่ได้ครับแม่โดนจิ้มทิ้งออกไปเป็นลูกเตะมุมครับอ่าแล้วครับอพิมลศรียังได้บุกได้น้ำได้เนื้ออยู่นะครับตอนนี้เปิดครึ่งหลังมานี่กลายเป็นว่าอพิมลศรีบุกได้คึกคักมากกว่าเลยนะครับ และมีโอกาส ใกล้เคียงในการทำประตูเยอะหลายครั้งเหมือนกันแต่ว่ายัง ไม่มีจังหวะจะแจ้งเท่าที่ควรครับ มาดูลูกนี้ครับ เปิดอีกครั้งหนึ่งประจักษ์ ได้ เติมขึ้นมาครับเชิดชัยยังไม่ได้คืนกลับมาทีละ หมูทีละเปิดด้วยซ้ายหรือเปล่ายังล็อกเข้าซ้ายแม่โดนแย่ไว้ดูดมพงษ์หมูทีละต้องคืนกับหลังเลี้ยงกับหลังมาครับคืนหลังมาอีกทีหนึ่งวัชศิลป์ วัชศิลป์ไปนนทวัฒน์ ฮะ อ๋อกิติชัยครับ กิติชัยมาวัชศิลป์ ไม่ดีครับลูกนี้จ่ายไปติดครับ ปั๊มออกข้างออกหลังไปครับเป็นลูกเตะมุมครับลูกนี้ หมูทีละ ไม่เปิดไม่ได้ครับลูกนี้ เป็นลูกเตะมุมของทางฝั่งอพิมลศรีครับ แม่โถมขึ้นไปกันเยอะเลยทีเดียวครับอพิมลศรีจะเอาประตูตีเสมอให้ได้ ขยับไปเล่นสั้นครับแต่เชิดชัยโยนเข้าไปแล้วลูกนี้หกโดนปัดไม่ได้ครับศรีนันศักดิ์ลูกนี้ ตรงกรอบแล้วนะครับสะบัดไปลูกนี้ โอ้ ชัยพรนะครับสะบัดไปลูกนี้เนี่ยจะเสียบอยู่แล้วนะครับศรีนันทศักดิ์ พุ่งปัดออกมาได้ ติดอัศกุล หลนโคขึ้นมา อือหือหมายเลขเจ็ดสิบหกวัชศิลป์โคกเอาไว้ก็ยังเอาไม่อยู่ครับยังบุกขึ้นมาอีกทีหนึ่งและลูกนี้ไม่ล้ำหน้าครับสมเด็จหลุดไปแล้ว มีหมูทีละตามไปบีบไว้สมเด็จเปิดเข้ามาเลียด จับแหมหลุดไปกันหมดเลยครับ ออกไปอีกข้างเลย สมเด็จนี่ใช้ความเร็วนะครับแทงขึ้นมาสมเด็จวิ่งไปนี่ น่ากลัวทีเดียวครับ ขึ้นทางขวาอีกครั้งหนึ่งอพิมลศรีโดนปั๊มไหมครับเป็นลูกทุ่มของทางฝั่งอพิมลศรีครับ ยังหนึ่งประตูต่อศูนย์อยู่นะครับครึ่งเวลาหลังผ่านไปแล้วประมาณสิบห้านาทีได้ เปลี่ยนข้างมาครับมาที่หมูทีละ เชิดชัย เชิดชัยโปร่งมานี้โยนอีกครั้งหนึ่งครับ เอาบอลลงบอลแรกสวยล็อกลบหนึ่งล็อกลบสองไม่ได้ครับโดนบีบ เข้ามา สุดจิตใจออกไปทางซ้าย กลับมาที่สุจิตอีกครั้งหนึ่ง สุจิตถ่ายมาตรงกลาง มาที่สมเด็จอีกครั้งหนึ่งสมเด็จล็อกโลไปเข้ากลางไปอีกทีหนึ่งสมเด็จจิ้นออกซ้ายอีกทีหนึ่งสวยงามครับตอนนี้ ขยับโยนขึ้นมาอาบอลลงได้ไหมไม่ได้ครับโดนขวางโดนแย่พยายามจะเลี้ยงหลบแม่โดนหมูทีละจ่ายไม่ได้ดี หมายกับเชิดชัย เชิดชัยไปซ้ายแล้วครับเอาละครับเป็นสิบเอ็ดไปแล้วครับชัยพร ชัยพรมองเพื่อนแล้วครับชัยพร เพื่อนเติมขึ้นมาแล้วยังไงชัยพรเปิดเข้ากลางมา จับไม่ได้ครับเอาแต่ยังเติมขึ้นมาได้อยู่ครับ ประจักษ์ยิงลูกนี้ น้ำหนักใช้ได้นะครับแต่ไม่ตรงกรอบครับลูกนี้ ถ้าตรงกรอบในลูกนี้นี่ได้ลุ้นทีเดียว ระดับความสูงนี่อยู่ใต้คานเลยครับเมื่อสักครู่ กรรมการพานุวัฒน์ให้สัญญาณครับเล่นตั้งเตะจากเขตประตู เปิดมา แม่ข้ามไปหมดเลยครับแล้วออกครับผู้รักษาประตูซีนันทศักดิ์เปิดมาแรงไปนิดนึง หมูทีละเอาบอลมาเล่นเร็วแล้วทุ่มเร็วเลยครับไปแล้ว เอาบอลลงแม่พักอกสวยงามทีเดียวยังได้อยู่ครับโดนแซะอีกด้านหลังกรรมการยังปล่อยให้เล่นอยู่ครับได้เปรียบ หมูทีละหมูทีละแม่หลอบอลไปนิดนึงครับ โดนพิสิทธิ์แย่งไปได้แต่ว่าแย่งกลับมาได้ทีนึงแต่ว่า ไม่มีจังหวะครับโดน จิ้มออกไปครับแม่ โอ้โหมาครับพิสิทธิ์พิสิทธิ์เข้าในไป กลับมาพิสิทธิ์อีกครั้งหนึ่ง พิสิทธิ์ พิสิทธิ์พิสิทธิ์มองซ้ายมองขวาพิสิทธิ์ตบเข้าในไปเติมขึ้นมาอื้อหือควายไปสวยดีครับหมายเลขสิบ ยังได้อยู่ครับไรซิ่งเปิดเข้ามา มาถึงโอ้ยสมเด็จปาดเข้ามาสั้นๆมีโอกาสยิง อื้อหือยังไป ตรงตัวนะครับผู้รักษาประตู พระสิทธิ์แม่ ขึ้นมาใหม่ประเสริฐประเสริฐแต่ออกขวาไป แม่โดนแย่งไปครับลูกนี้ วี พี Super Rising ขึ้นมา ออกมาทางขวาครับเติมขึ้นมาแล้วหมายเลขสิบห้า
ครับครับรอก่อนนะ
ยังใช่ไหม
ผมรอก่อน
เจ็ดสิบใช่ไหมครับ
เจ็ดสอง
ไปครับหนึ่งสองได้ไหมไม่ได้ครับพลิกเล่นเอง หมายเลขสิบห้าจะจิ้มไปไม่ดีครับลูกนี้ ไปครับเชิดชัยเชิดชัยโปงมานี่ บอลบอลจี้ขึ้นไป จิ้มเบาๆไปเติมขึ้นมา ประจักษ์ประจักษ์ไปที่ โยนเข้าไปครับลูกนี้ชัยพร โดนดักไว้ได้วันชัย วันชัยโมงมาไม่ดีติดอุดมพงศ์อุดมพงศ์เปิดเล่นเร็วไปทางซ้าย ไปออกทางซ้ายครับตัดหลังแบ็คลูกนี้ผู้รักษาประตูออกมาเร็วพสิทธิ์ โอ้ยังอยู่ในกรอบนะครับแหมล้มจังหวะนั้นนี่ น่าจะสุดกรอบเลยนะครับ ล้มตัวคว้าไว้ได้ ออมนศรียังได้ครองบอลอยู่ครับบริเวณทางกลางสนามกราบขวา เปิดเข้ามาอ่ามาแล้วครับ ธนกรเปิดมาทางซ้ายอ่าแล้วครับเชิดชัยโปร่งมานี่เชิดชัยตบเข้าขวามายิงไม่ยิงครับเปิดครับลูกนี้ และมีการเปลี่ยนตัวครับอ๋อพี่มนต์ศรี
ใช่ รู้เรื่องรู้เรื่อง มากแดงขอบคุณมากครับทุกคนดีหมดรักทุกคนครับ I love you ปั๊มปั๊ม
โดนเปลี่ยนตัวออกนะครับหมายเลขเจ็ดสิบจะเข้าไปแทน เจ็ดสิบเข้าไปแทนหมายเลขเจ็ดสิบสองครับวันชัยออกนะครับ แล้วก็หมายเลขเจ็ดสิบครับ สมนึก ลงไปแทน ลงไปแทนวันชัยที่อยู่ตรงกลางนะครับแทนตำแหน่งตามตำแหน่งนะครับอันนี้ อาจจะ วันชัยอาจจะวิ่งจนหมดแล้วนะครับเพราะว่าต้องไปช่วยแดนกลางเยอะนะครับออยมนศรีถึงได้บุก อย่างต่อเนื่องเปิดขึ้นมาครั้งหนึ่ง อ่าจะให้กับนันท เชิดชัยพรจะให้กับทางเชิดชายนะครับแต่ว่า จ่ายไปติดอีกครับ ไปครับแม่โดนหมายเลขสิบห้าบล็อกเอาไว้ได้ครับหมายเลขสิบห้า ประเสริฐประจักษ์ครับจ่ายไม่ดีครับไปติด สมเด็จ แล้วก็ชัยนรงค์คือหลังไป กลับมาชัยนรงค์อีกทีนึง ชัยนรงค์พลิกเข้าในสวยเดียวมาที่กำพลกำพลโดนบีบครับตอนนี้ ณัฐกรณัฐกรเปิดเลียดมา ติดหมูทีแล้วครับแต่ว่าโดนดักไม่ได้เหมือนกันขอออกมาครับทวินยังดีทวินแตะเราไปทวินหลุดเดียวไปแล้วลูกนี้ ทวินยังล็อกเข้าขวาอยู่ทวิน โอ้โห แม่ลูกนี้กรรมการน่าจะย้อนกลับมาให้ออได้ใบเหลืองนะครับลูกนี้ แต่ว่าให้ตั้งเตะจากเขตประตูนะครับแต่ว่าผู้เล่นของทางฝั่งอพิมลศรีนะครับโดนใบเหลืองไป
แล้วแดงแดงเจตนาที่จะเล่นต่อก็เลยกรรมการปล่อยให้ไป
คืนกลับมา สมเด็จเบิ้ลขึ้นไป สมเด็จอีกทีหนึ่งสมเด็จโดนบีบสองสมเด็จ พลิกออกมาสวยทีเดียวทีละจะให้หมูทีละไม่ได้ครับโดน เปลี่ยนไปไปที่ชัยนรงค์ชัยนรงค์เข้าในชัยนรงค์คืนกลับไปที่เซนเตอร์กำพลกำพลต้องรีบเตะเลยครับเพราะว่าโดนบีบมาชัยนรงค์ขึ้นโคกับ หมายเลขสี่นะครับทีละลูกนี้ปัดลูกนี้บังกันอุดมพงศ์ครับแหม เบียดกันครับล้มไปกรรมการให้ฟาวล์ทางฝั่งออมศรีออมศรีเล่นเร็วครับลูกนี้ พยายามจะบุกกดดันต่อเนื่องครับ พลิกมาข้างใน หมายเลขเจ็ดสิบสี่
สุวรรณเนียมโสภา
นนทวัฒน์ เปิดออกขวาอาออกมาแล้วครับมีโอกาสครับ เปิด จะไหลให้กับปีกขวาแต่ยังได้อยู่ ได้เปิดแล้วครับตอนนี้ อ้าวมีโอกาสจับบอลไม่อยู่ครับชัยพร ชัยพรทำยังไงเปิดกลับไปที่ซ้าย ก็ไม่ดีครับโดนดักไว้ได้ และออกหลังเป็นลูก เตะมุมครับชัยพรจับบอลแรกไม่ดีครับหมายเลขสิบเอ็ด จะบอกว่าอพิมลศรีไม่มีโอกาสก็ไม่ไม่ได้นะครับเพราะว่า อย่างลูกเมื่อสักครู่นี้ถ้าชัยพรจับบอลแรกได้ดีที่ได้ยิงแน่นอน โขกครับลูกนี้ ขึ้นโขกคนเดียวเลย น่าจะเป็นใครครับ ประจักษ์หรือเปล่า
ไลซิ่งหมายเลขสิบไลซิ่ง ไลซิ่งไลซิ่งสีแดง
แม่เพียน อาจารย์พลชมชื่นออกนะครับหมายเลขสิบและเอาหมายเลขสามสิบสองพลุดเข้าไปแทน เดี๋ยวพรุ่งนี้ถอดเฟือก หมายเลขสิบออกนะครับพลชมชื่นหมายเลขสามสิบสองพลุดเข้าไปแทน ลงมาพลุดจับบอลครับลูกนี้จ่ายมาได้ดีครับสมเด็จ สมเด็จ แหมลูกนี้ลั่นหรือเปล่าโดนหมูทีละปั๊มแล้วก็มาช่วยไว้ได้นะครับหมายเลขหกครับแหมลูกนี้ช่วยกันดีครับ ธนกรลงมาปั๊มช่วยไว้ นันทวัฒน์ออกขวาไปแล้วขึ้นไปทางปีกขวาได้แล้วครับ เติมขึ้นมาเร็วทีเดียวประประจักษ์ เห็นแกอบอวบอย่างนี้ครับสปีดต้นนี่ดีเหลือเกิน ยังถือว่าทำได้ดีครับอพิมลศรีในครึ่งเวลานี้ยังไม่แผ่วเลยครับ บุกได้อย่างต่อเนื่อง ขึ้นมาอีกแล้วปีกขวา อือหืออัศกรอัศอัศกุลนะครับเปิดมาไม่ดี ได้ไหมอือหือไม่ได้ครับผิดจังหวะไปนิดนึงเปิดขึ้นมาแม่ชิงจังหวะไว้ได้ครับหมายเลขเจ็ดสิบสี่ สวยทีเดียวนันทวัฒน์นวัฒน์ออกซ้ายมาเชิดชาย เชิดชายมองไปครับหมูทีละเติมแล้ว นะครับมีจังหวะคลอสด้วยซ้ายเนียนๆเข้าไป อืมเข้า ตั้งเตะจากเขตประตูครับลูกนี้ลึกออกหลังไป
เบอร์สี่ครับเบอร์สี่เจ็ดเบอร์สี่
เจ็ดเก้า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 
เบอร์ ได้ได้ได้ไม่เป็นไรบอลหลอด
ลูกนี้ปั๊มกันแหมครับจังหวะครับอาแล้วครับ โอ้สมเด็จเปิดมาสวยทีเดียวครับมาให้กับ ทวินครับเปิดให้กับสมเด็จนะครับแหมลูกนี้แล้วเปิดติดไป อ๋อยมนศรีมีการเปลี่ยนตัวครับเอาหมูทีละครับหมายเลขสี่ออกเอาภูมิพัฒน์หมายเลขเจ็ดสิบเก้าลงไปแทน นะครับ เล่นพื้นที่แคบๆครับลูกนี้ ผลแซะไว้แหม่วัน เตะทิ้งไปครับภูมิพัฒน์ สมเด็จนี่แกคล่องเหลือเกินนะครับ สมเด็จทุ่ม กลับมาสมเด็จอีกครั้งหนึ่ง สมเด็จจะโยนไหมยังแตะไปข้างหน้าอยู่สมเด็จแม่ไม่โยนครับ กลับมาเข้าข้างในพลุด พลุด พลุดไปทางซ้าย อุดมพงศ์ อุดมพงศ์ออกขวากระชากไปเองอุดมพงศ์โดนปั๊มไว้ แล้วก็เตะทิ้งออกมาครับโดยภูมิพัฒน์ แต่ยังไม่พ้นขีดอะไร กลับมาเอ้าแม่ติดเชิดชัยอีกแล้วเชิดชัยนี่ดักบอลเก่งมากเลยนะครับ ทิศทางบอลการอ่านบอลนี่แน่นอนจริงๆสมราคามากๆเชิดชัยโปร่งมานี่ อดีตนักเตะองค์การโทรศัพท์นะครับเชิดชัยโปร่งมณี เปิดมาไม่ดีครับลูกนี้ประจักษ์คำโสภา แผ่วไปเยอะครับไลซิ่ง ลูกนี้แย่งได้อีกแล้ว เปิดมาไปให้อัศกุล อัศกุลล็อก บังยี ไม่ได้ครับโดนลุมไปแล้วก็โดนแย่งบอลไปครับสำหรับอัศกุล
แป๊บหนึ่งพ่อ
มาครับขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งอพิมลศรี ประจักษ์เชิดชายปั๊มกัน ได้ไหมทันไหมทัน ทันครับอัศกุล มองแล้วรีบเปิด เปิดเลียดครับน่าจะเปิดแป้ครับลูกนี้ กำลังจะโดนสวนอีกครั้งหนึ่ง ขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งครับหมายให้กับหมายเลขสามสิบเอ็ดโดนดักไว้ได้ โอ้นันทวัฒน์ ดักได้ดีเหลือเกิน เปิดซ้ายครั้งหนึ่งมาแล้วครับเชิดชายโปร่งมณี เชิดชาย
พี่พี่เบอร์อะไรหกหกนะ ช่วยดูให้หน่อยพี่
แป๊บหนึ่งอัศกุลเจ็ดห้า ไอ้เจ็ดสามโทษที อัศกุลเจ็ดสาม อี เจ็ดสาม
Thank you
เชิดชายโยกหลอกครับคืนกลับมา ไม่ได้ครับหมายถึงต้องคืนกลับมาภูมิพัฒน์ โยนเข้าไป โดนโขกทิ้งไว้ได้ ปั๊มไว้กับ พิงไว้ดีครับลูกนี้ โอ้นนทวัฒน์ครับลุงฮี เป็นการ เข้าข้างหลังนะครับแหม
ยี่สิบเก้าไลซิ่งยี่สิบเก้าไลซิ่งพิมลศรีเจ็ดสิบสาม พิมลศรีเจ็ดสิบสาม
มีจังหวะปะทะกันครับแล้วก็ขอโทษขอโทษครับระหว่างนันทวัฒน์นะครับกับ
จิตกับแกปัดตรงนั้นอ่ะตรงกลางรับอ่ะ